สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านอยู่ด้วยกันกับ podcaster นุมีเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะจะนำหนังสือเรื่องราวประเภท fiction วงเล็บอีกแล้วนะคะ มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือสัญชาติญี่ปุ่นแท้นะคะ มีชื่อเต็มๆค่อนข้างยาวพอสมควรนะชื่อนั้นก็คือร้านเครื่องเขียนนั้นใต้ต้นสึบากิ คือทุกท่านไม่ต้องตกใจว่าต้นสึบากินั้นมันคือต้นอะไรยอมรับตามตรงว่าตอนที่ตัวเองอ่าน หรือถ้าท่านรู้จักเนี่ยช่วยบอกบุญทีนะคะ เราก็แอบจินตนาการไม่ออกเพียงแต่ว่าตัวหน้าปกของหนังสือเล่มนี้เขาก็มีลักษณะต้นสึบากิให้เราเห็นนะคะ ซึ่งมันก็อยู่ติดกับร้านเครื่องเขียนที่เป็นเหมือนกับจุดหลักของเรื่องของเราเนี่ยแหละนะคะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณโอกาวะอิโตะนะคะ แล้วก็ถูกแปลโดยคุณฉัตรขวัญอดิศัย ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าถ้าเกิดใครเคยอ่านผลงานแปลของคุณฉัตรขวัญอดิศัยมาแล้วเนี่ยเราคิดว่าน่าจะชื่นชอบนะ เพราะส่วนตัวรู้สึกว่าแปลได้ลื่นมากนะคะสำหรับกรณีของเล่มนี้นะคะ หน้าปกของหนังสือนี่มีการเขียนแบบอวยยศไว้ ซึ่งทำเนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจเลือกหนังสือเล่มนี้มาอ่าน แล้วก็มาคุยกับท่านผู้ฟังในวันนี้นะคะ หน้าปกเขียนว่านิยายอบอุ่นหัวใจที่ถูกโหวตโดยร้านหนังสือทั่วประเทศญี่ปุ่น มีเรื่องเซอร์ไพรส์หลายอย่างเซอร์ไพรส์ที่หนึ่งก็คือว่าโหเขามีประเพณีการโหวตหนังสือที่แบบต้องได้รับการโหวตโดยเหมือนกับสมาคมร้านหนังสือของประเทศญี่ปุ่น เราก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าอ่านทั้งที่จริงๆแล้วตัวชื่อหนังสือนะเอาที่ชื่อก่อนนะร้านเครื่องเขียนนั้นใต้ต้นสึบากิ เราแอบเดาไม่ออกอยู่เหมือนกันว่ามันพูดเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเนาะในเล่มนี้อ่ะทีนี้มาดูหลังปกกันนะคะ หลังปกเขียนว่าที่นี่รับจ้างเขียนข้อความทุกประเภท จดหมายตัดเยื่อใยจดหมายถึงคนรักเก่าหรือจดหมายจากสวรรค์ ไม่ว่าเนื้อหาจะซับซ้อนหรือประหลาดเพียงใด ร้านเครื่องเขียนแห่งนี้ก็พูดแทนใจผู้คนเสมอ ทว่าภายใต้ข้อความที่กินใจเหล่านั้น ส่วนลึกในใจของอาเมมิยะฮาโตโกะกลับว่างเปล่า หลังคุณยายจากไปเมื่อ3ปีก่อนเธอก็ตัดสินใจทิ้งร้านและย้ายไปอยู่เมืองอื่น การได้กลับมาที่นี่ได้พบเจอกับผู้คนจากอดีตอีกครั้งทำให้เธอพบคำที่เติมเต็มช่องว่างในใจได้ในที่สุด ณ ร้านเครื่องเขียนเล็กๆ เชิงเขาในเมืองคามาคุระ ร้านเครื่องเขียนนั้นใต้ต้นสึบากิ นะคะ เป็นยังไงล่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ มีความหนาประมาณ 330 หน้าเศษ ดังนั้นใครที่จะอ่านเนี่ย เราก็คิดว่าถ้าไม่รวดเดียวเนาะ ก็ต้องใช้เวลาสักประมาณ 1-2 วันราวนี้นะคะ สนนราคาเต็มอยู่ที่ 120 บาทนะคะแล้วก็จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์น้ำพุซึ่งเราตอนแรกแอบไม่คุ้นแต่พอเข้าไปดูอ๋อสำนักพิมพ์น้ำพุเนี่ยเหมือนเป็น part หนึ่งนะคงร่มใหญ่ของเขาก็คือกลุ่มวีเลิร์นนะคะดังนั้นก็เริ่มเห็นแล้วว่าวีเลิร์นมาทำอะไรแบบนี้เยอะขึ้นนะเราก็จะติดตามต่อไปนะเป็นแฟนคลับโอเคเรามาดูถึงเรื่องราวดีกว่านะคะจริงๆตัวเอกของเรื่องก็คุณอาเมมิยะฮาโตโกะแต่ในเรื่องแทบจะเรียกแทนตัวเองว่าอย่างเงี้ยเหมือนหาแทบไม่เจอนะคะจริงๆในเรื่องก็จะเรียกแทนตัวเองว่าโปโปก็ต้องบอกเรียกเขาว่าโปโปจังโปโปนี่มันก็เหมือนกับลักษณะของนึกถึงนกพิราบนะบ้านเราแบบถ้าพูดถึงเสียงไก่ขันก็เอกอีเอกเอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะต่างประเทศเขาจะบอกว่า cock-a-doodle-doo อะไรอย่างงี้เนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะนกพิราบบ้านเขาร้องโปโปนะคะก็เรียกว่าโปโปจังทีนี้ในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีศัพท์เฉพาะอยู่พอสมควรยกตัวอย่างเช่นโปโปจังเนี่ยเขาจะเรียกคุณยายของเขาว่ารุ่นก่อนนะเป็นอย่างนี้ทั้งเรื่องเลยแล้วค่อยมาอธิบายตอนที่เหมือนกับเวลาเขาอธิบายคนอื่นเขาบอกว่ารุ่นก่อนของฉันอะไรเงี้ยแล้วคนก็จะ อะไรคือรุ่นก่อนนะบอกอ๋อหมายถึงคุณยายนะคะก็จะเป็นศัพท์ที่เรียกกันคือเรื่องมันก็เริ่มต้นที่ว่าโปโปเนี่ยก็คล้ายๆกับเล่าเรื่องตัวเองนะคะจริงๆเธอเองเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อว่าตัวเองจะต้องมาทำงานในลักษณะว่าต้องเป็นคนที่เขียนจดหมายนะคะคือไม่ได้คิดเลยเอางี้ดีกว่านะจนกระทั่งบรรพบุรุษของเธอที่ถือว่าเป็นแค่เหมือนผู้หญิงคนเดียวในโลกใบนี้ที่เลี้ยงเธอมาจริงๆอะนะได้จากไปนะในที่สุดเธอก็เหมือนกับตัดสินใจกลับมายังบ้านเกิดอย่างที่ได้เกริ่นไปว่าจริงๆตัวเธอก็ไปอยู่นู่นไปอยู่นี่อะไรเงี้ยนะคะมันก็จะมีการผูกปมนิดนึงว่าเธอเองเนี่ยที่หายตัวไปจากเมืองคามาคุระเนี่ยนะคะซึ่งจริงถ้าเรานึกถึงนะเป็นเมืองที่น่าจะบรรยากาศดีมากเพราะว่ามันเป็นเมืองทะเลแต่เผอิญโปโปบอกว่าก็ไม่ได้เห็นทะเลเลยหรอกเพราะว่าบ้านเธออยู่โซนภูเขานะคะคิดดูสิจะมีที่ไหนที่แบบ perfect ขนาดนี้นะมีทั้งทะเลและภูเขาคือแบบนึกถึงภาพยนตร์ซีรีส์เรื่อง Hometown Cha-Cha-Cha นั้นก็จะเป็นติดทะเลติดน้ำไปเนาะอ่ะประมาณนี้นะคะคือปมก็เหมือนกับว่าเธอไม่ค่อยลงรอยกันกับคุณยายของเธอเอางี้ดีกว่าแล้วมันก็เป็นปมที่อยู่ในใจเธอเสมอมานะแล้วว่าปมเนี้ยในเรื่องมันก็จะค่อยๆพาไปแล้วก็ค่อยๆคลี่คลายนะวันเมื่อเธอกลับมายังเมืองคามาคุระแห่งนี้นะคะคือจริงๆอ่ะเราก็เข้าใจว่าอ้าวพูดถึงร้านเครื่องเขียนแต่ทั้งเรื่องเนี่ยเหมือนกับการขายเครื่องเขียนเนี่ยเป็นกิมมิคตั้งชื่อไปอย่างนั้นจริงๆแล้วงานหลักเลยเนาะเท่าที่เห็นก็คือการรับจ้างเขียนข้อความซึ่งเราก็จะแอบงงว่าคือด้วยความไม่ชินว่าเอ๊ะมันมีจริงๆด้วยเหรอนะอาชีพลักษณะนี้เพราะว่าในปัจจุบันเราก็ติดต่อกันผ่านทางอีเมลใช่ไหมหรือกรณีอื่นๆคือเหมือนเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแล้วคือยังนึกถึงตัวเองว่าครั้งสุดท้ายไหนเล่านะคะที่เราเขียนจดหมายแบบวงเล็บเขียนจริงๆอะนะคะไม่ได้เกิดจากการพิมพ์เนี่ยแล้วก็ส่งเป็นจดหมายให้กับคนอื่นเนี่ยครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นกับเรากับท่านเนี่ยมันคือเมื่อไหร่กันหรือนะคะนี่ก็ตั้งเป็นธงคำถามไว้นะคะแต่ว่าพอเขาเล่าให้ฟังถึงอาชีพเนี้ยเราก็ค่อยๆมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะมันมีอยู่ประมาณ 2-3 ประการที่บอกว่าทำไมถึงต้องมีอาชีพนี้อยู่นะกรณีที่1ก็คือว่า บางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเนาะนะที่แบบว่าเราจะไม่สามารถพิมพ์จดหมายตอบอะแต่ว่าควรจะเขียนนะเรื่องวัฒนธรรมของเขาแล้วก็ประการถัดไปก็อาจจะเป็นเรื่องมันคือคล้ายๆคำเดียวกันเนาะแต่ว่าเป็นเรื่องของมารยาททางสังคมบางประการนะคะแล้วก็อันที่3เรารู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราอาจจะอธิบายไม่ได้เนาะในเชิงธุรกิจนะคะแต่มันเป็นเรื่องที่ให้คุณค่าทางจิตใจคือป๊อปโปเขาก็จะเล่าว่าจริงๆอ่ะในสมัยโบราณเนี่ยมันก็จะมีอาชีพที่เรียกว่าอาลักษ์นะคะเหมือนสะกดเหมือนอาลักษณะแบบนั้นคืออาลักษ์เนี่ยคือเหมือนกับเป็นอาชีพที่มีหน้าที่เขียนข้อความให้กับชนชั้นสูงและในกาลเวลาที่มันล่วงเลยไปก็แน่นอนค่ะว่าเราก็จะพอพูดถึงคำว่าอาลักษ์เราก็อาจจะงงว่าอุ้ยมันคืออะไรนะคะแต่อย่างที่บอกว่าป๊อปโปเองเนี่ยคือก็เป็นลักษณะคนญี่ปุ่นเนาะบ้านไหนที่ทำธุรกิจอะไรเนี่ยเขาก็พยายามที่จะถ่ายทอดให้ลูกหลานเขาแล้วก็ให้ลูกหลานเขาสืบในธุรกิจนั้นๆนะคะคือจริงๆป๊อปโปเองเนี่ยก็ทะเลาะกับคนรุ่นก่อนนะก็คือคุณยายของเธอนี่แหละเพราะว่าเธอก็เล่าว่าตั้งแต่เด็กเลยคุณยายเธอก็เคี่ยวเข็นวงเล็บอยู่นั่นน่ะนะคะให้เธอหัดจับปากกาจับพู่กันแล้วก็นั่งคัดเหมือนกับคัดลายมือให้สวยภาษาญี่ปุ่นซึ่งสุดท้ายสิ่งที่เธอเกลียดนั่นแหละคือมีวันนึงเธอก็เหมือนกับโมโหคุณยายเลยนะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยคนเป็นวัยรุ่นนะเนาะมันก็จะมีช่วงที่แบบเราเลือกที่จะไม่ถูกกับพ่อแม่อันนี้ก็เช่นกันคือเธอไม่ได้มีพ่อแม่ที่ดูแลเธอนะเธอโตมากับคุณยายของเธอเป็นหลักนั้นเธอก็เหมือนทะเลาะคุณยายแล้วก็หนีไปเสียจากบ้านในลักษณะนั้นนะก็ไม่ได้หนีแบบเวอร์วังนะแต่เหมือนกับก็ตัดสินใจอ่ะไม่อยู่แล้วโว้ยนะคะขอแบบมีชีวิตเป็นของตัวเองจากหายกันไปจนกระทั่งป๊อปโปะก็ทราบมาว่าคุณยายของตัวเองเนี่ยป่วยนะป่วยก็จนเธอก็ไม่ได้มาดูดำดูดีนะเอาตรงก็คือมันเป็นความคะนองในวัยรุ่นเนาะที่งอนแล้วก็โกรธแล้วก็ไปนะคะจนกระทั่งคุณยายเธอเสียชีวิตในที่สุดซึ่งจริงตรงนี้เราก็แอบเชื่อมโยงนะว่าเอ๊ะทำไมในที่สุดแล้วเนี่ยเธอไปไหนต่อไหนไปต่างประเทศไปอะไรมาในการดำรงชีวิตเนาะแล้วก็จริงๆการเรียนต่อของเธอก็ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการคัดลายมือหรือว่าอักษรศาสตร์อะไรอย่างนี้นะเธอก็ไปเรียนตามความชอบของเธอแต่สุดท้ายสิ่งที่มันติดตัวของเธอเพราะตั้งแต่เด็กเธอถูกบังคับให้เขียนน่ะนะเขียนเขียนแล้วก็เขียนเนี่ยก็กลายมาเป็นอาชีพในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ยเนาะอย่างที่บอกว่าอารักษ์เองก็ไม่ใช่คำที่เราคุ้นแต่ว่าพอวันเมื่อเธอตัดสินใจเดินทางกลับมานะก็แปลว่าบ้านที่เคยเป็นร้านเครื่องเขียนเนี่ยก็ปิดไปเนาะพอเธอกลับมาเธอก็ตัดสินใจเปิดร้านนั้นอีกครั้งกลายว่าคนที่เข้ามาเป็นลูกค้าเนี่ยก็คือคนที่รู้จักร้านนี้มาก่อนต้องบอกเลยว่าถึงแม้เธอจะโกรธเกลียดคุณยายของเธอแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายเธอก็มาทำในสิ่งที่คุณยายได้เคี่ยวเข็ญเธอนั่นแหละและอีกประการหนึ่งกลายว่าคนที่นำเงินมาให้เธอเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกค้าหน้าใหม่นะในตอนแรกๆก็กลายว่าคนเหล่านี้คือคนที่รู้จักคุณยายของเธอมาก่อนแล้วแบบอ้าวเปิดแล้วหรอดีจังนะถามว่าคนประเภทไหนหนอนะมาจ้างคนอื่นเขียนจดหมายสมมติบางทีมีร้านค้านะคะช่วงปีใหม่ช่วงอะไรเงี้ยร้านค้าก็จะแบบอาจจะมีเขียนข้อความแบบขอบคุณนะในนามของร้านค้าที่ท่านสนับสนุนมาโดยตลอดก็ว่าจ้างเธอเขียนนะเพราะมันสุภาพกว่านะคะหรือจริงๆแล้วเนี่ยมีทุกประเภทเลยนะลูกค้าที่มาให้เขียนบางอันก็คือเขียนถึงผู้ที่เสียชีวิตตามที่ได้เล่าไปนะคะ ดังนั้นหนังสือเล่มนี้ตอนแรกเราคิดว่าจะพูดถึงตัวละครทีละคนทีละคนเหมือนกับเป็นเรื่องสั้น within เรื่องสั้นอีกทีหนึ่งแต่ว่าเรื่องนี้เขาจะเปลี่ยนเรื่องเป็นฤดูเช่นตั้งต้นไปฤดูร้อนนะคะร้อนถัดไปแล้วไปไหนนะคะมี4ฤดูในประเทศญี่ปุ่นนะซึ่งส่วนตัวพออ่านแล้วเนี่ยเราก็ไม่ชินด้วยความว่าประเทศไทยเราเนี่ยวงเล็บมีไม่กี่ฤดูนะคะเล่มนี้ตั้งต้นที่ฤดูร้อนเสร็จแล้วไปฤดูใบไม้ร่วงใกล้แล้วนะคะใกล้หนาวแล้วนะคะถัดไปก็ฤดูหนาวแล้วก็สุดท้ายไปปิดเรื่องที่ฤดูใบไม้ผลิทีนี้พอเรื่องมันเป็นไปตามนั้นถ้านึกถึงดูทีวีซีรีส์มันก็เหมือนกับซีรีส์ก็ต้องเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอากาศสภาวะอากาศให้เราเห็นตามนั้นเหมือนกันก็หนังสือเล่มนี้มันจะพูดถึงคือได้ความรู้นะแต่วงเล็บเราก็ไม่จำอีกแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าผู้เขียนคือเราคิดว่าเขาต้องทำการบ้านมาเยอะมากเพราะว่าโปโปเนี่ยเวลาเขียนว่าเขาจะเขียนอะไรถึงใครเนี่ยมันมีความละเอียดคือสุดท้ายเนี่ยมันไปตีโจทย์กลับเลยทุกท่านว่าอ๋อเนี่ยญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่การเขียนอย่างเดียวนะคะแปลว่าเป็นเราเราก็นึกถึงเขียนกับกระดาษ A4 แล้วก็ส่งจบมันมีตั้งแต่กระบวนการว่าเลือกหมึกที่เขียนสีของหมึกประเภทของปากกาประเภทของกระดาษยังไม่จบถ้าหนักไปกว่านั้นก็คือตาสแตมป์อ่ะบางอันเนี่ยเขาจะเขียนถึงเรื่องราวที่มันผ่านมา10กว่าปีเธอก็บอกเอ้ยต้องใช้สแตมป์ลักษณะนี้นะคะหรือกระดาษในบางรูปแบบมันจะต้องมีการเขียนในลักษณะมือต้องเบาอะไรแบบเนี้ยแล้วเธอก็จะเล่าว่าโอ้โหคุณยายเธอก็เก็บคลังนะเรียกว่าเป็นคลังของประเภทของกระดาษนะเป็นคลังของตัวปากกาพู่กัน ซึ่งมันก็ทำให้เราแบบโอ้ว้าวนะคะทีนี้เล่าเป็นบางเคสละกันลูกค้ารายแรกเนี่ยเป็นคุณยายนะคะซึ่งคุณยายก็บอกว่าเนี่ยรู้จักกับยายของเธอนะคะก็เลยเหมือนกับมาฝากเธอว่าไหนๆเธอก็เปิดกิจการกลับมาขอให้เขียนถึงคนนี้หน่อยเราก็แบบก็เป็นชื่อนะแต่ปรากฏว่าเป็นสุนัขที่เสียชีวิตโดยที่แบบเจ้าของรักมากเราก็แบบฮะนะก็คือเขียนไปถึงเจ้าของแหละแสดงความเสียใจที่แบบสุนัขเสียชีวิตคือในเรื่องเนี่ยเธอก็เหมือนกับจะต้องฟังผู้มาว่าจ้างเธอว่าโอเคเรื่องมันเป็นมาอย่างไรอยากให้เธอเขียนประสงค์ใช้เขียนเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็เล่าในระหว่างที่เขาเล่าไปเธอก็เหมือนเก็บแต้มเก็บเวลนะคะเก็บเสร็จแล้วเธอก็เหมือนจินตนาการว่าเป็นคนคนนั้นแหละที่มาเล่านะก็ในกรณีนี้จินตนาการว่าเป็นคุณยายแล้วก็เขียนจดหมายนะเพื่อที่จะบรรลุจุดประสงค์ก็คือเอาไปให้ผู้ที่สุนัขเสียชีวิตทีนี้เราเข้าใจว่าเธอก็จะต้องเขียนลายมือให้สวยเหมือนกันในทุกกรณีไม่อีกนะคะเมื่อกี้หลังจากที่บอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนทั้งเรื่องของกระดาษนะพู่กันปากกาแล้วก็ทุกอย่างในนั้นยังมีเรื่องของลายมือกลายเป็นว่าอาชีพของเธอเนี่ยไม่ใช่แค่เขียนสวยและเป็นเอกลักษณ์ลายมือของเธอเองจบแต่กลายเป็นว่าเธอเองจะต้องเลียนแบบลายมือหรือทำฟอนต์ใหม่ ในทุกๆครั้งที่เขียนเพื่อให้เหมาะสมในแต่ละกรณี คือบางครั้งเนี่ยก็จะมีการใช้แบบการพิมพ์ก็มีนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายมือ คือบางครั้งมีคนเอาจดหมายที่แบบยกตัวอย่างพ่อแม่จีบกันอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนกับจริงๆพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปละ พอเอามาให้ปุ๊บเธอก็ต้องเขียนแบบเลียนแบบลายมือของคุณพ่อที่เสียชีวิตไป ซึ่งเลียนแบบได้เก่งทีเดียว ทีนี้เราก็จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่ามันมีจดหมายแบบไหนบ้าง มันมีจดหมายเลิกคบกันก็มี เป็นจดหมายที่เกลียดชัง แบบว่าขอให้เลิกคบกับคนคนนี้ ซึ่งจริงเธอก็มีจริยธรรมนะ เวลาอะไรแบบนี้บางครั้งบางโอกาสเธอก็จะปฏิเสธไม่ยอมเขียนจดหมาย แต่ว่าในกรณีนี้เพื่อนขอเลิกคบ เธอก็แบบอ่ะโอเค ยอมนะ เธอบอกว่าเหมือนเป็นการพัฒนาตัวเธอไปอีกขั้นในการรับงานนะ เขียนแบบนี้ใช่ไหม มีการเขียนเพื่อจะบอกคนอื่นนะคะที่มางานแต่งของเราสองคนว่าตอนนี้หลังจากผ่านมาเป็นทศวรรษนักเนี่ยเราตัดสินใจเลิกกันด้วยดีนะคะ แต่ต้องเขียนด้วยนะว่าเหตุผลที่เลิกคือฝ่ายหญิงเนี่ยไปมีคนอื่นนะคะ แต่ก็มีคนอื่นผมก็ I wish แบบ her well <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็แบบว้าว คือแค่ได้โจทย์ คือเราจะรับโจทย์มาพร้อมกับโป๊ะโปะเนาะ เราก็คิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นเราเนี่ย ถ้าเป็นคนเขียน เราจะเขียนยังไงให้หนึ่ง จริงๆมันดูเหมือนกับว่าผู้หญิงก็ผิดเนาะ ในแง่ว่าแบบก็คือในระหว่างที่คบกับฉัน เธอก็รู้สึกเลือกที่จะไปรักคนอื่นก็มีชู้ว่าง่ายๆ แล้วก็เลือกที่จะไปอยู่กับเขาทั้งที่ผมเองก็ไม่ได้อยากจะเลิกกับเธออะไรเงี้ย แต่ก็ต้องเขียนว่าในระหว่างที่เธอเป็นภรรยาของผมเนี่ย ผมเองก็มีความสุขวงเล็บจริงๆนะจ๊ะ อะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ที่สุดเธอก็จะเหมือนอธิบายสถานการณ์ว่าเธอลงเอยเขียนมันอย่างไรนะคะ มีทั้งเลิกคบกันเนาะ เพื่อนเลิกคบกัน จดหมายที่บอกคนอื่นว่าเราเลิกกันแล้ว เพื่อที่ได้ไม่ต้องถามไถ่ให้มันเจ็บปวดนะ จดหมายที่ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะมอบให้คนคนหนึ่งเพราะว่าจะแต่งงานกับคนคนหนึ่งนะ มีการไปไหว้วานให้โปโปะว่าเฮ้ยไปเอาจดหมายคืนจากไปรษณีย์เพราะฉันไม่ต้องการแต่งงานกับคนนี้แล้วนะคะ คือเรื่องมันก็ดำเนินไปโดยที่ทำให้เรารู้สึกว่าหลังจากที่เราหนีอ่ะทุกท่านหนีว่านะบางคนอาจจะแบบอยู่ต่างจังหวัดเนาะอันนี้เปรียบเทียบเนาะแล้วก็ย้ายไปโตเกียวหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่าในประเทศไทยก็ตามแต่เนี่ยที่แบบอยู่ต่างจังหวัดเราก็แบบเฮ้ยเราอยากจะหนีจากพื้นถิ่นของเราเพราะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีอะไรหรือว่าเราเบื่อญาติโยมของเราจังเลยนะคะ แต่ในที่สุดแล้วมันทั้งหมดทั้งมวลที่คุยมาเนี่ยมันก็พาเธอหวนกลับไปยังอดีตนะคะ แล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าเธอจะย้ายไปไหน แล้วเธอก็จะกลายเป็นคุณยายของเธอนี่แหละ ปักหลักมันอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าคนที่เป็นเพื่อนบ้านของเธอก็ดีนะคะ คนรอบตัวเนี่ยเธอก็เริ่มรู้จักคนมากขึ้น แล้วทุกคนก็น่ารักกับเธอ ยกตัวอย่างนะ เธอจะมีเพื่อนข้างบ้าน เธอก็เรียกว่าคุณนายบาบาร่านะ ซึ่งคนนี้ก็จะแบบเหมือนกับเป็นสาวทรงเสน่ห์อารมณ์ดี แล้วก็เปลี่ยนคู่เดทไปเรื่อยๆนะคะ บาบาร่าก็จะมาชวนเธอไปกินข้าวด้วยกันนะ บางทีก็มากินบ้านฉัน ฉันไปกินบ้านเธอ หรือบางทีชวนไปเที่ยวไปกินข้าวนอกกันเถอะวันนี้ซึ่งจากคนที่เหมือนกับว่าโอเคเราเคยเติบโตมาในเมืองนี้แต่เราหายตัวไปไงตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเนาะกลับมาทีนี้คือเราก็อารมณ์ว่าต้อง settle down แล้วนะคะแต่กลายเป็นว่าเราก็ไม่รู้จักใครเลยแต่ที่สุดแล้วหลังจากอยู่ๆไปก็มีเพื่อนงอกขึ้นมาทีละคนทีละคนเธอเองก็ไปเจออีกตัวละครหนึ่งนะชื่อว่าบารอนเป็นผู้ชายที่ท่าทางประทานโทษนะคะกักขละพูดจาไม่สุภาพไม่มีมารยาทคนนี้ก็บอกว่ามาจ้างเธอนะคะมาจ้างเธอเหมือนกับว่าให้เขียนจดหมายว่าเลิกมาขอยืมเงินสักทีว่าฮ่าอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเธอก็แบบจะเขียนจดหมายให้กับนักเลงคนนี้อย่างไรแล้วปรากฏว่าก็ไม่ได้ตกลงค่าจ้างด้วยนะคนนี้ก็เหมือนกับไม่ได้จ่ายเงินให้เธอนะแต่ว่าก็มารู้จักบารอนในทีหลังว่าอยู่ดีบารอนก็พูดขึ้นมาถึงเหมือนก็ไม่เชิงเป็นความลับแต่ว่ารู้ไหมว่าฉันเหมือนกับเธอเห็นตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กเล็กๆเลยอะไรเงี้ยก็เคยเหมือนกับมาช่วยคุณยายเนี่ยได้อุ้มชูเลี้ยงดูเธอแบบ <laughs> ในยามที่คุณยายอาจจะแบบยุ่งหรืออะไรแบบเนี้ยพอเล่าไปอย่างนี้แล้วมันก็ทำให้เห็นว่าเอ้ยโป๊ะโป๊ะคิดว่ามันไม่ใช่ว่าแค่เราแบบอยู่ตัวคนเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วชีวิตเราก็มีความเกี่ยวข้องกับคนอีกหลายคนแล้วเนี่ยอย่างบารอนผู้ซึ่งตอนแรกอะเธอมองด้วยความแบบอาจจะอารมณ์รังเกียจนิดๆว่าแบบโอ๊ยกักขละเฮ้ยจริงๆเขามีมุมที่อ่อนโยนนี่หว่าแล้วก็จริงๆแล้วแบบเขานั่นแหละเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราก่อนที่เราจะแบบรู้จักเขาอะก่อนที่เราจะจำเขาได้ซะอีกนะคะคือหนังสือเล่มนี้มันก็จะพูดถึงเรื่องราวของครอบครัวเราพูดถึงปมในจิตใจพูดถึงเรื่องของครอบครัวอื่นพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านซึ่งพอมันนานๆไปเนี่ยตัวละครก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะมีตัวละครทั้งที่เคยเป็นเพื่อนของคุณยายเธอมาก่อนไปจนถึงตัวละครที่กลายเป็นเพื่อนใหม่ของเธอที่เกิดจากการแบบคนนั้นแนะนำคนนี้แนะนำแล้วมันก็ขยายวงไปเรื่อยๆ มันสรุปง่ายๆคือว่าผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเนาะที่ทำงานทำมาหากินพยายามจะเลี้ยงชีพตัวเองในสิ่งที่เธออาจจะมองว่าเธอไม่ได้ชอบแต่นั่นคือความถนัดของเธอเพราะเธอถูกฝึกเป็นเหมือนกับ กฎหมื่นชั่วโมงเลยว่าที่สุดแล้วคนที่จะเก่งเรื่องนี้ในพื้นที่คามาคุระมันก็ไม่ใช่ใครแต่มันคือเธอนั่นแหละเพราะเธอฝึกมาแน่นอนตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยมันเป็นหมื่นชั่วโมงอยู่แล้วนะจนกระทั่งเธอแบบเหมือนกับถอดงอกคุณยายเธอไปสุดท้ายเรื่องนี้มันก็พยายามจะพูดถึงเรื่องราวที่มันอบอุ่นใจนะคะเรื่องราวอบอุ่นใจแล้วก็ให้เราเห็นสภาวะของสังคมต่างจังหวัดเนาะที่คนเนี่ยมีความใกล้ชิดแล้วก็ทุกคนรู้จักกันหมดนะคะต้องบอกท่านว่าถ้าท่านคาดหวังว่าเรื่องนี้จะมีดราม่ามีนะแต่ว่ามันจะไม่ใช่ดราม่าประเภทว่าแบบเฮ้ยป้าข้างบ้านนะคะแบบว่าที่เราคิดเนาะหรือมันจะไม่ได้มีตัวร้ายในเรื่องก็ไม่แปลกที่เขาจะพูดถึงว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเป็นหนังสือที่อ่านแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจนะคะเราเองก็จะมีโมเมนต์ที่อึกไปกล่าวคือว่าเราคิดว่าในทุกความสัมพันธ์นะคะโดยเฉพาะกับครอบครัวเนี่ยทุกท่านเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ส่วนตัวเป็นก็เลยจะขอเปรียบเทียบเมื่ออ่านเรื่องของโปโปะเนี่ยว่าเราเคยทำความผิดอะนะคะเราเคยพูดจาไม่ดีกับคนในครอบครัวแล้วเราตอนเป็นวัยรุ่นจริงๆคือเห็นเพื่อนดีกว่าครอบครัวตัวเองเพราะเรารู้สึกว่า เราอาจจะไม่ได้สนิทกับคนในครอบครัวนะเพราะอะไรก็แล้วแต่เหมือนรู้สึกว่าอยู่ตัวเองอะแต่มันก็จะมีช่วงที่เราเกเรแต่ว่ามาถึงจุดหนึ่งสิ่งที่หนังสือเล่มนี้พยายามจะบอกคือว่าให้เราเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองนะคือทุกคนมีข้อผิดพลาดทุกคนล้วนมีปมในจิตใจแต่จริงๆทุกท่านสิ่งที่จะทำให้ท่านก้าวข้ามผ่านเนี่ยท่านอย่าลืมว่าท่านให้อภัยคนอื่นได้เต็มที่ไปเลยหรือบางทีลืมไปแล้วสิ่งที่เขาทำกับเราอย่างเจ็บปวดเนี่ย แต่ท่านอย่าลืมให้อภัยในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็เรียนรู้ที่จะไม่ไปกระทำสิ่งนั้นอีกนะยกตัวอย่างเช่นเมื่อโปโปะรู้แล้วแล้วมันอาจจะสายไปแล้วเพราะคุณยายเธอเสียไปแล้วว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณยายไม่เคยบอกว่ารุ่นก่อนเนี่ยไม่เคยบอกว่ารู้สึกกับเธออย่างไรได้แต่มีแต่ความเข้มงวดแต่จริงแล้วพอฟังจากคนรอบข้างหรือมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เธอรู้ว่าจริงๆแล้วคุณยายก็เป็นผู้หญิงคนนึงที่สำคัญเลยนะพ่อแม่ผู้ปกครองเราเนี่ยทุกคนมีโอกาสผิดพลาดได้เหมือนกันหมดคือเรื่องนี้มันจะพูดถึงเรื่องราวของมนุษย์ที่เป็นมนุษย์จริงๆที่มีทั้งแง่บวกแง่ลบมีทั้งข้อผิดพลาดและสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องมองผ่านไปให้ได้และจริงๆอะค่ะทุกท่าน คนที่สำคัญที่สุดจริงๆเนี่ยนะคะสำหรับใครที่เลยวัยรุ่นมาแล้วคงเข้าใจและเป็นคำตอบเดียวกันคือครอบครัวของเราอาจจะมีความเข้าใจผิดอาจจะแบบอบรมเราที่แบบโอ้โหเฮฟวี่เวทมากเลยแบบว่าเฮ้ยทำไมต้องเข้มงวดขนาดนั้นคือบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้มันทำให้เรานะรู้สึกผิดกับตัวเองรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกไม่เซลฟ์นะคะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยวันนึงเราก็จะมองข้ามผ่านไปแล้วก็อะไรที่ใครที่ทำกับเราแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคอะเราก็แค่ไม่ต้องไปทำกับคนอื่นแค่นั้นเองนะแล้วก็อินเทควันนี้คืออย่าลืมให้อภัยตัวเองกับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะแล้วก็ขอให้ทุกคนกลับมาอ่านหนังสือเล่มนี้เสร็จนะเราเชื่อว่าจะมีความรู้สึกรักครอบครัวเป็นทวีกองเพิ่มพูนเลยนะแล้วก็อาจจะมีความเห็นอกเห็นใจในเพื่อนบ้านมากขึ้นนะคะแต่มันอย่างว่าเนอะมันเป็นสังคมที่ทุกคนรู้จักกันหมดแล้วก็อยู่บ้านหลังนั้นกันมานานเนาะถ้าเป็นปัจจุบันเราย้ายไปเรื่อยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ขนาดนั้นแต่ว่ามันช่วยทำให้เรามองโลกรอบข้างๆเราเนี่ยในแง่ที่สดใสขึ้นนะต้องบอกตามตรงสำหรับหนังสือเล่มนี้ใครที่สนใจอย่าลืมฝากหนังสือเล่มนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะร้านเครื่องเขียนนั้นใต้ต้นสึบากิสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะขอบคุณมากเลยที่ฟัง Infinity Books ของเราและคราวหน้าจะพาไปพบกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ